ครับ สวัสดีครับ ผมหมอนุนะครับ จาก Dr.Gorn Aesthetique คลินิกนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดคุยถึงข้อดีของการเสริมจมูกเทคนิค open โดยการใช้กระดูกอ่อนซี่โครงของตนเองนะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนี้การเสริมจมูกเทคนิค open กระดูกอ่อนซี่โครงเนี่ยเป็นกระแสที่มาแรงมากนะครับ วันนี้หมอจะมาอธิบายถึงข้อดีของมันนะครับทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเลือกใช้เทคนิคการเสริมจมูก โดยใช้กระดูกอ่อนซี่โครงในการเสริมจมูกให้โด่งขึ้นดูสวยขึ้นนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยต้องยอมรับว่ากระดูกอ่อนซี่โครงมันคือร่างกายของเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการที่นำไปเสริมจมูกเนี่ยมันจะมีความ match กับโครงสร้างจมูกของคนไข้สูงกว่าการใช้ซิลิโคนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีกระดูกอ่อนส่วนอื่นๆของร่างกายที่นำมาใช้ในการเสริมจมูกได้ ที่ทุกคนรู้จักดีคือกระดูกอ่อนใบหู กระดูกอ่อนผนังกั้นจมูก รวมถึงเนื้อเยื่ออ่อนตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ แต่ทำไมเนี่ยความนิยมของกระดูกอ่อนซี่โครงในการนำมาเสริมจมูกเนี่ยถึงมีมากในชาวเอเชียแบบเรานะครับ โดยเฉพาะในชาวไทยนะครับที่ผ่านการผ่าตัดจมูกมาหลายรอบนะครับ หรือแม้กระทั่งเคสที่เสริมใหม่ครั้งแรกก็ยังเลือกใช้กระดูกอ่อนซี่โครงนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยเนื่องจากคนไทยส่วนใหญ่แล้วเป็นเคสจมูกสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเสริมจมูกให้สวยขึ้นนะครับ ก็คือต้องมีการยืดความยาวของปลายจมูกที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งถ้าเลือก choice ซิลิโคนโอกาสที่เป็นไปได้เนี่ยน้อยมาก เนื่องจากจะเกิดความตึงที่บริเวณปลายจมูก และจะตามมาด้วยปัญหาปลายบาง หรือทะลุในรูจมูกได้ง่ายนะครับ หรือบางคนเนี่ยไปทำเสริมจมูกเทคนิค open แต่เลือกใช้กระดูกอ่อนผนังกั้นจมูก หรือที่เรียกว่า septum นะครับ แต่กลับเสริมมาแล้วทรงไม่ค่อยพอใจ ความโด่งความยาวไม่ได้แตกต่างจากการเสริมจมูกเทคนิคซิลิโคนมาก เหตุผลเป็นเพราะว่าในเคสที่จมูกสั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกระดูกอ่อน septum เนี่ยมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับทำให้เวลาหมอนำมาเสริมเนี่ยเอาออกมาใช้ได้น้อย พอของมันมีน้อยเนี่ยการนำมาต่อปลายให้ยาวขึ้น ยกปลายให้สูงขึ้นเนี่ยก็ทำได้ยากนะครับ จึงเป็นปัญหาในเคสจมูกสั้นเนี่ยมากที่ทำจมูกเทคนิค open แบบทั่วไปแล้วรูปทรงยังไม่เป็นที่พอใจนะครับ ซึ่งปัจจุบันหลายๆเคสเนี่ยหันมาเลือกใช้วิธีการใช้กระดูกอ่อนซี่โครงซึ่งมีปริมาณมาก มีความยาวที่เพียงพอในการยืดปลายจมูก ในการยกปลายจมูกทำให้ในเคสจมูกสั้นเนี่ยสามารถมีรูปทรงจมูกที่ยาวและก็โด่งสวยจนพอใจได้นะครับ ปัญหาที่ 2 ที่ทำให้กระดูกซี่โครงมีความนิยมมากขึ้น คือในเอเชียแบบเราเนี่ยโดยเฉพาะในแถบอาเซียน ในคนไทยหรือเพื่อนบ้านรอบเรา นอกจากจมูกสั้นแล้วเนี่ยปลายจมูกมักจะหนา หนาในที่นี้คือมีชั้นผิวหนังที่หนา มีชั้นไขมันใต้ผิวหนังที่หนานะครับ แต่จมูกสั้นกระดูกอ่อนกั้นจมูก กระดูกอ่อนปลายจมูกหรือที่เรียกว่าปีกนกเนี่ยก็ค่อนข้างเล็กทำให้โดยรวมปลายจมูกดูกลมดูใหญ่ ดูไม่พุ่ง ดูไม่มีมิตินะครับ บางคนไปเลือกการเสริมซิลิโคนเนี่ยในหลาย ๆ เคสปลายจมูกกลับดูใหญ่ขึ้นนะครับ นั่นเหตุผลที่ว่าการเสริมเทคนิคซิลิโคนในเคสปลายจมูกหนาๆหลาย ๆ เคสเนี่ยจะเป็นการยกเนื้อขึ้นนะครับ บางครั้งมันคือการเติมทำให้รูปทรงเนี่ยดูใหญ่ขึ้นได้นะครับ หรือแม้กระทั่งรูปทรงดูไม่เปลี่ยนแปลง หรือบางคนเนี่ยเลือกใช้การเสริมเทคนิค open โดยใช้กระดูกอ่อน septum มาในการเสริม คิดว่าเราเนื้อหนานะน่าจะทำได้โด่ง แต่ปรากฏว่ากระดูกอ่อน septum เนี่ยในคนไทยค่อนข้างเล็กนะครับ ไม่สามารถที่จะยกสู้ความหนาของผิวหนังปลายจมูกของเราได้ทำให้รูปทรงแทบไม่แตกต่างจากการเสริมจมูกเทคนิคซิลิโคนเลยทำให้หลายๆคน fail กับการเสริมเทคนิค open นะครับนำไปสู่ที่ว่าหลายๆเคสเนี่ยต้องมาใช้กระดูกซี่โครงในการยืดปลายจมูกในเคสที่ปลายจมูกหนานะครับเพื่อทำโครงสร้างปลายจมูกยกขึ้นจากกระดูกอ่อนปีกนกข้างในเนี่ยให้สูงขึ้นนะครับยกขึ้นให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็แข็งแรงพอที่จะสู้กับความหนาของผิวที่ปลายจมูกได้ นี่เป็นข้อดีข้อที่ 2 ของการใช้กระดูกซี่โครงนะครับซึ่งถ้าในหลายๆเคสที่เป็นคนจมูกสั้นอยู่แล้ว แล้วก็ปลายจมูกหนาการเสริมจมูกเทคนิคกระดูกซี่โครงเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบทางเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะครับข้อดีข้อที่ 3 คือในกรณีที่เลือกการใช้เสริมจมูกเทคนิคซี่โครงเนี่ยสามารถเสริมจมูกแบบ no silicone ได้ทั้งปลายและสันจมูกนะครับนั่นคือทำให้ปลายจมูกดูยาวขึ้นดูโด่งขึ้นนะครับแล้วก็เสริมสันจมูกด้วยกระดูกซี่โครงทำให้ทั้งจมูกเนี่ยไม่มีซิลิโคนอยู่นะครับซึ่งเป็นข้อดีที่เหนือกว่าการทำเทคนิค open แบบกระดูก septum ในหลาย ๆ กรณีที่สามารถตกแต่งได้เฉพาะส่วนปลายจมูก แต่บริเวณสันจมูกเนี่ยยังจำเป็นต้องใช้ลักษณะซิลิโคนที่เป็นทรงรูปเรือนะครับหรือใช้พวกกอเทคนะครับแต่ถ้าในหลาย ๆ เคสที่มีสันจมูกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็อาจจะเลือกใช้เนื้อเยื่ออ่อนในการเสริมได้นะครับแต่ถ้าในเคสที่สันจมูกก็ไม่ได้สูง ปลายจมูกสั้น ปลายจมูกหนาเนี่ยการเสริมจมูกเทคนิค open แล้วก็ใช้กระดูกซี่โครงในการเสริมจมูกเนี่ยสามารถยืดความยาวจมูกนะครับยกปลายจมูกให้สูงขึ้น แล้วก็เสริมสันจมูกโดยที่ไม่ต้องใช้ซิลิโคนนะครับข้อดีข้อที่ 4 เลย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยหมอพบค่อนข้างเยอะมากเลย คือเคสแก้การเสริมจมูกครั้งก่อนมา แล้วการเสริมจมูกครั้งก่อนเนี่ยมีปัญหาเรื่องรูปทรงปลายจมูกที่ผิดรูปนะครับอาจจะเคยทะลุมาเคยปลายบางมาแล้วถอดพัก หรือการผ่าตัดครั้งนั้นทำให้เกิดความสูญเสียของเนื้อเยื่อที่ผิดรูปจนเกิดเป็นแผลเป็นนะครับหรือกระดูกอ่อนปลายจมูกมีความเสียหายนะครับซึ่งตรงนี้การแก้ไขตรงนี้จำเป็นต้องใช้กระดูกอ่อนปริมาณมาก ในการตกแต่งไม่ใช่แค่ว่าในการเสริมให้ปลายดูโด่งขึ้น ดูยาวขึ้น สันจมูกดูสูงขึ้นอย่างเดียว ต้องแก้ไขด้านข้างของบริเวณปลายจมูกของบริเวณปีกจมูกให้มีความสมมาตรที่สุดนะครับแล้วก็แก้ไขเรื่องปัญหาเรื่องการหายใจ ที่มีเวลาหายใจเข้าแรงแล้วในบางเคสมีปีกจมูกแฟบขึ้นนะครับก็ต้องใช้กระดูกอ่อนปริมาณมากในการเสริม ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรายังต้องเลือกใช้กระดูกอ่อนซี่โครงในการแก้ไขปัญหานี้นะครับเพราะว่าเคสการผ่าตัดแก้ไขผิดรูปจากการผ่าตัดครั้งก่อนหรือแม้กระทั่งเคสติดเชื้อมาหรือเคสอุบัติเหตุมาเนี่ยเป็นเคสที่ค่อนข้างซับซ้อนมีรายละเอียดแล้วก็ detail ในการผ่าตัดค่อนข้างเยอะกระดูกอ่อนหลังหูกระดูกอ่อนผนังกั้นจมูกไม่เพียงพอในการเสริมนะครับ ข้อดีข้อที่ 5 เลย คือในเคสที่เคยเสริมจมูกมาหลายรอบ แล้วช่วงแรกก็ทรงโอเคนะ ทั้งการเสริมซิลิโคนมาหรือเสริมเทคนิค open มา แต่นานๆทีปลายจมูกดูเชิดเหินขึ้น เหมือนจมูกหมู จมูกดูสั้นขึ้น หรือทางการแพทย์ที่เรียกว่า contracted nose หรือจมูกที่หดรั้งพวกนี้นะครับ ซึ่งเคสพวกนี้การแก้ไขค่อนข้างยากนะครับ ในการที่จะยืดจมูกสู้ความหดรั้งของแผลเป็นจากผิวหนังบริเวณจมูกที่ผ่าตัดมาหลายรอบเนี่ยจะต้องใช้กระดูกอ่อนที่แข็งแรงเพียงพอในการสู้ต้านทานแรงตรงนี้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรายังเลือกใช้กระดูกซี่โครงเป็นมาตรฐานในการแก้ไขปัญหานี้นะครับ กระดูกอ่อนเซปตัมกระดูกอ่อนใบหูเนี่ยไม่สามารถแข็งแรงพอที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับแล้วก็ในหลาย ๆ เคสที่เกิดขึ้นในคนไทยหรือว่าในชาวเอเชียเนี่ยนอกจากจะเป็น contracted nose แล้วหรือจมูกหดรั้งเนี่ยมักจะเป็นในเคสที่จมูกสั้นนะครับ โครงสร้างจมูกเดิม ไม่ใช่เป็นคนจมูกโด่งนะครับกระดูกอ่อนต่างๆเนี่ยค่อนข้างไม่แข็งแรงทำให้กระดูกซี่โครงสามารถนำมาใช้แก้ปัญหาเหล่านี้ ทั้งจมูกหดรั้งจมูกสั้น แล้วก็ผิวจมูกที่หนาเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับและข้อดีข้อที่ 6 นะครับ ในเคสจมูกติดเชื้อ เราก็มีการใช้กระดูกซี่โครงในการเสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อครั้งก่อนจากการใช้ซิลิโคน การใช้กอเทคการใช้เม็ดพอหรือวัสดุทางการแพทย์อื่นๆ เช่นพวกเนื้อเยื่อเทียมพวกนี้นะครับในเคสจมูกติดเชื้อกระดูกซี่โครงเนี่ยเป็นวัสดุในร่างกาย มีความทนทานต่อการติดเชื้อนะครับ แล้วก็เราสามารถใช้เยื่อผิวหุ้มกระดูกอ่อนซี่โครงเนี่ยของคนไข้เนี่ยมาในการปรับแต่งเนื้อเยื่อปลายจมูก หรือเนื้อเยื่ออ่อนของบนจมูกเราเนี่ยที่มีปัญหาในการที่ติดเชื้อมาที่มีความสูญเสียของเนื้อเยื่ออ่อนไปทำให้เนื้อเยื่ออ่อนมีปัญหาหนาบางไม่เท่ากันนะครับ บางตำแหน่งมีลักษณะคล้ำบางตำแหน่งมีลักษณะผิวไม่เรียบนะครับ ซึ่งการใช้เทคนิคกระดูกอ่อนซี่โครงเนี่ยนำมาแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือเคสที่เคยฉีดฟิลเลอร์หรือฉีดสารเหลวมาแล้วมีปัญหาสารเหลวไหลหรือติดเชื้อพวกนี้นะครับ การเลาะสารเหลวออก หรือว่าการขูดฟิลเลอร์ออก วัสดุที่ใช้มาเสริมต่อเนี่ยเราไม่ควรใช้วัสดุนอกร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนกอเทคเม็ดพอ หรือพวกเนื้อเยื่อเทียมทั้งหลาย เพราะว่าจะเพิ่มความเสี่ยงของการติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ ในปัจจุบันเรายังเลือกใช้กระดูกซี่โครงในการแก้ปัญหาในเคสเหล่านี้นะครับ เพราะว่า match กับเนื้อเยื่อเรามีความแข็งแรง มีความคงทนต่อการติดเชื้อนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ อย่างที่หมอกล่าวมาเนี่ยคือข้อดีของการใช้กระดูกซี่โครงในการเสริมจมูกนะครับ ที่ในปัจจุบันเนี่ยมีกระแสมาแรงมากนะครับ ซึ่งเทคนิคการเสริมจมูกด้วยซี่โครงเนี่ยมีมานานพอสมควรนะครับ แต่เพิ่งมาเป็นกระแสบูมหรือ popular ในไทยเนี่ยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทุกการผ่าตัดไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีอย่างเดียวนะครับ ทุกอย่างมี dark side มีข้อเสียของมันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวหมอจะมาพาเข้าสู่โลก dark side หรือโลกข้อเสียของการเสริมจมูกซี่โครงนะครับ เพื่อนำข้อมูลเนี่ยไปประกอบการตัดสินใจเลือกเทคนิคการเสริมจมูกที่เหมาะสมกับเราที่สุดนะครับ หมอเชื่อว่าในจมูกแต่ละคนเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่าเทคนิคไหนดีที่สุดสำหรับของทุกคนนะครับ ขึ้นอยู่กับปัญหาขึ้นอยู่กับโครงสร้างขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวหมอขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ